สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดีไปทาง พี่น้อง ทั่ว ประเทศด้วยครับผม <laughs> เป็นยังไงบ้างครับ ที่นั่นอากาศร้อนไหมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บุรีรัมย์ครับ อากาศร้อนมากเลยครับ ร้อนจริงๆเลยวันนี้ อยู่ที่หน้างานถม ถมดินขั้น อ่า ถมดินเขาเรียกว่าถม กั้นฝายนะครับ หรือว่า กั้นห้วยนะครับ หน้างานเราใช้ เอส เค สองร้อย Mark สิบ นะครับ หรือว่ารุ่น สิบ เอส เอ็ม ไอตัวนี้มันลดอะไรบ้างนะ เนี่ย ปกติมันมีไฟท้ายเลย
ไฟท้ายไอตัวดูดน้ำมัน
อ๋อ ไฟท้ายกับตัวดูดน้ำมัน
ครับแล้วก็เบาะลม
ฮะ
ไอตัวเก่าที่มีเบาะลมมัน
อ๋อ เบาะลม ข้างในธรรมดา อ๋อ
แล้วก็สวิตช์ตัดไฟ
<coughs> หืม
สวิตช์ตัดไฟ
ตัดไฟแบบไหน มันแคทนะ ไม่มีใช่ไหม อ๋อ แค่นั้นนะ นอกนั้นเหมือนกันหมดเลย โอ้ รถออปชั่น ความใหญ่เท่ากันบ่ สามร้อยชั่วโมงครับคันนี้ เร่งเครื่องเบามากเลย นี่แหละขนาดช่วงล่างมาตรฐานมองกับสายตารู้เลย ผมไปขึ้นในรถนั้นน่ะ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี อ่ะ อู้มันกว้างกว่านี้เลย ช่วงล่างมันกว้าง โอ้ ไอ้ลูกชายนี่ขับเก่งหรือยังครับเนี่ย
พอไปได้อยู่
อืม แล้วไฟมาต่อเองหมดนะ
นะครับ
ไฟมาต่อเองหรือมากับเทศูนย์เลย
มาที่
อ๋อ เสียงนิ่มมาก ปกติใช้งานแต่โหมดนี้เลยป่ะครับ ไม่เคยใช้โหมดเฮดเลย
ใช้หมดใช้ตะโมเอฟครับ
อืม
ยังไม่มีงานเร่ง
ครับ เสียนุ้ยครับ เด็กก้า ร้อย เก้าสิบห้าแรงม้า เต็มเร็วแล้วนี่ ใกล้จะเต็มแล้ว ฮึบ โอ้ เหมือนทำเล่นเลย ฮึบ <coughs> โอ้ บิดตัวไหม ดินค่อนข้างจะเปียกหน่อยนะครับ เพราะว่าแถวนี้หาดินไม่ได้แล้ว เขาหว่านข้าวกันหมดแล้ว ปุกกีเท่าไหร่นี่ ศูนย์จุดเก้า บ่
ศูนย์จุดเก้า
มันมีใหญ่กว่านี้ไหม ปุกกี
ถ้าใหญ่กว่านี้มันก็ไอ้ร้อยสิบ
อ๋อ มันมีสองร้อยสิบด้วยบ่ อ๋อ
ไอ้ตัวนั้นโรลเลอร์มันจะเพิ่ม ค่าใส่รวม
อ๋อ สองร้อยสิบ เลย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  เอ้ยแอบไปทางนู่นแท้ เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ กีใหญ่น่าดูเลย เนี่ยมันต้องใช้ฟันแบบนี้ครับมันจะขุดดีมากเลย โอ้เร็วกว่ารถไถครับ เย็บเย็บเย็บ สวัสดีครับ ฮะ งานนี้ถ้าเอารถไถมานะครับ บอกเลยว่า เหนื่อย เหนื่อยแน่นอนถ้าเอารถไถมาเนี่ยดันไม่ได้เลย ตาย โอ้โห มันนิ่มไปหมดเลยรถใหม่เนี่ย ฟังเสียงครับ เอส เอ็ม ผมไปย้ายมาให้เกมเมื่อวานครับ เสาอากาศ จี พี เอส หักเลยครับ เพราะว่ากลางคืนครับมองไม่ค่อยออก พุ่มไม้มันต่ำเกินไป อาศัยรถแมคโครนั่นแหละเป็นร่มหน่อย โอ้ อันอย่างเดียวเลยอ่ะ เออ สายไฟเหรอโอ้ติดสายไฟ ถอยถอยถอย เฮ้ยป้ายอะไรอยู่สูงเสียป้ายไหม แอบมาฝั่งนี้หน่อยแอบมาฝั่งนี้ อ่าแอบมาทางนี้หน่อย ป้ายมันอยู่สูงโพด ลงไปบดอัดได้ไหมเนาะแบบนี้ เอาละครับจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นแล้ว จมไหมจมไหม มาลุ้นกันหน่อยว่าจมไหมครับ ปึ๊บ โอ้สบาย โอ้ยไปสบายสบายเลยเว้ย <coughs> โอ้เสียงนิ่มจริงๆเลย ยอมรับเลยว่า ฮีโน่ไม่ธรรมดาครับเครื่องฮีโน่คอมมันเร็ว ทันงานทันใจเลยครับมีสองร้อยแบบนี้ โอ้โหโอ้โห นี่ลงไปเกียร์ฝั่งนู้นลงมาครับ จะได้วิ่งไปเทฝั่งนู้นได้ด้วย โอ้ยเร่งเครื่องแค่นี้ก็คล่องแล้วนี่ ไม่ต้องหมดเฮ็ดหรอก เอาหมดนี่ก็พอแล้วครับ <coughs> โอ้นิ่มมากเลย ไปหาอยู่ร่มก่อนครับโอ้แดดร้อนมากเลย โอ้เจ้ายักษ์เจ้ายักษ์ โอ้ดินหนักด้วยนี่ คันนี้ชื่ออะไร เจ้ายักษ์เฮ้ยทำไมรู้อ่ะ ฮะ เอฟ ซี ป่ะ
อยู่ไม่ดูในยูทูบ
อยากขี่ไหม อยากขี่ไหม ไปโบกเลย ไปด้วยอย่างงี้ไป
เอ้ยรู้จักของอะไรนะของเสียอะไรอีกผมอีกอันหนึ่ง เออเสียเลิฟรู้จักเขาอีกโอ้สุดยอดสุดยอด
<laughs> ว้าวว้าวว้าว
วิ่งอยู่ในนี่ไหมเสียเลิฟ
แต่หนูรู้แค่บริษัทนี้มีน้องมะนาวด้วย
โอ้ อ๋อมีน้องมะนาวด้วยโอ้ รู้จักน้องมะนาวด้วยเฮ้ย อยากขี่อยากขี่ก็ต้องไปโบกนี่ไปโบกไป เร็ว ไป
ตอนแรกเจ้ายักษ์มันเสียงคอโต
เฮ้ย ขาดแล้วนั่นน่ะ ไอตัวมัดบางฝุ่น หลุด โอ้ทอทงครับ ล้อแม็กหายไปข้างหนึ่งครับจมมิดล้อเลย อันนี้ชื่อว่าอะไรนี่ชื่อว่าอะไร คันนี้ชื่อว่าอะไร ไม่รู้โน่ทำไมไม่รู้จักล่ะ
ก็ไม่เคยเห็นมีแค่คัน
เดี๋ยวผมจะบอกร็อกกี้ไปฝั่งโน้น มันมองเห็นไหมนะ ไม่เห็นไหม เห็นไหม โอ้ไม่เห็นไม่เห็น ไม่ได้มองครับ เกือบเต็มเลยตัวนี้ เสมอพื้นข้างบนนู่นบ่ เดี๋ยวผมไปยืนโบกเสียนนท์ให้ไปทางโน้น ได้มองไหม ไปทางโน้นเลย เออละ เทได้ทั้งสองข้างแล้วตอนเนี้ย ตัวเร็บ โอ้ ฮะ เป็นอะไร ฮะ บดอัดแล้วครับฝั่งโน้น โอ้ แจ๋วเลยครับ <coughs> นี่บดอัดอย่างดีเลย โอ้ติดจักรยานใครวะนะ นี่ เดินมาให้เขาทีก่อน <coughs> เลย จัดรอย นน มาเลย จัดรอย <coughs> โอ้ยแดดร้อนจริงๆเลย วู้ ตายสิ ติด มือก็ได้ ถอยอะไรแค่นั้น เอา เทไปวะ รออะไรล่ะนะ โน เย่คิดว่าว่าจะถอยมาถึงนี่นะ ไม่ถึงดอก อ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาได้เสยเลยวะ ว้าวว้าวว้าว <coughs> โอ้แน่นอนแท้แน่นอนแท้ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพราะว่าแดดมันร้อนครับสวัสดีครับทุกท่านครับ